ที่หนึ่ง ประจำปี 2566
ยางมาในที่ล่ะ ถ่ายรูปบ้าน
เดี๋ยวทดสอบปั๊บแล้วตัวก่อนนะครับ อธิบายให้ผู้ใหญ่เข้าใจด้วยนะครับ ทีมชาติไทยครับเตรียม พร้อมครับ1 2 3โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคนะครับครับขอเสียงดังๆนะครับ สมาคมกีฬาแห่งชาติเสร็จแล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับพี่น้องครับ นักวิ่งจะประกอบไปด้วย2ระยะระยะที่1ก็คือ5 กิโลเมตร การวิ่ง5 กิโลเมตรนะครับที่อยู่ด้านหน้าส่วน 2.2 กิโลเมตรที่เป็นวงรอบแบบนี้ให้อยู่ด้านหลังนะครับเราจะปล่อย5ก่อนนะ ปล่อย5ก่อนถอยนิดนึงนะครับนิดเดียวรบกวน ผู้หาครับเราผู้หา นะครับ5 กิโลอยู่ด้านหน้าครับเราปล่อยด้านหน้าก่อน
อาจารย์สมาคมถ่ายภาพก่อนครับ
อ๋อ
ถ่ายภาพก่อน
ขอเชิญถ่ายภาพเชิญครับ
ท่าน กรรมการบริหารสมาคมครับ
เชิญ
ถ่ายภาพก่อน
เป็นท่าน
ท่านรองหัวหน้าท่าน
ผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านรองผู้ว่านะครับ
รองนายกเหล่ากาชาด
เป็นครับเป็นภาพด้านหน้า
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
เราจะปล่อย5 กิโลเมตรก่อนเด้อ คงจะไม่เยอะนะเดี๋ยวดูได้นะครับ5 กิโล เส้นทางวิ่ง
สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวจอบอนอีกครับมื้อนี้ครับ
ที่ กำลังจะอยู่นี่นะครับ
อาจจะ
เส้นทางวิ่งออกไป
มาสวัสดีสวยแหน่หน่อยครับ
เลี้ยวซ้ายไปทางสายทางแล้วตรงไปนู่น เข้าไป
มื้อนี้มาเดินวิ่งเพื่อการกุศลของอสมครับ
แล้ว
อจบอนเลยมาเก็บบรรยากาศการวิ่งให้เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ อาจจะบ่ค่อยมีเสียงเว้า
แล้วตรงมาเลยไปตรงมาแล้วก็เข้าเส้นชัยนะ5 กิโลนะครับ พร้อมนะครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่นะครับ ที่จะ จุดไฟสัญญาณนะครับ ขอบคุณครับ
นั่นแล้วเรียนไปก่อนว่าถ้าว่าเอาที่หนึ่งก็ได้ พี่จะออกมาทายพี่ก็ได้พี่ตุน้องกับพี่ ไปถ่ายใส่ไปถ่ายนอกจอบ่ดิ ถ่ายนี่เด้ถ่ายลูก ว่าคุณนะ ประธานอยู่ทั้งคุณ ไปใส่ไปถ่ายใส่ แม่นี่ถ่ายรถ
เอาเร็วครับเร็วยังทันอยู่นะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับเราจะปล่อย5 กิโลเมตรก่อนนะครับ5 กิโลเมตรพร้อม พร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วระวังด้วยนะครับกล้องระวังด้วยนะกล้องนะระวังนะครับ รถนำพร้อมนะครับเราจะปล่อย5 กิโลเมตรนะวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้แล้ว ผมจะนับถอยหลังนะครับ3 2 1